วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราก็จะพาไปดูนักเลี้ยงไม้น้ำนักเลี้ยงปลาท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิป Thai Aquascaper นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไป ดูกันว่าเราพาใครมานะครับ หลายๆท่านที่เล่น Facebook นะครับก็คงจะเคยเห็นนะครับจะมีชายหนุ่มท่านหนึ่งนะครับโพสต์ตู้เล็กๆเยอะมากนะครับเหมือนที่ ada lab นะครับ เหมือนที่ ada lab ที่กินซ่ากับอุเมดะโอซาก้านะครับ วันนี้เราเลยมาบุกบ้านของเขากันนะครับ เจ้าตัวเองก็เป็นคนที่เพิ่งเลี้ยงมาไม่นานมากนะครับแต่ว่าลงทุนตั้งใจจริง มีความอดทนมีความอุตสาหะนะครับ ถึงได้เลี้ยงแนว No CO2 ได้ขนาดนี้นะครับต้องขอชื่นชมเลยละกันนะ บอกตรงๆเลยว่าบางตู้ยังดูสะอาดกว่าที่บ้านเราอีกนะเพราะบางทีเราก็ ต้องเข้าใจนะนักจัดบางทีจัดแต่ตู้ลูกค้าจนบางทีก็เบื่อเจอตู้ตัวเองก็เบื่อเหมือนกันนะเอาจริงๆนะเป็นหลายคนเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมนักเลี้ยงท่านหนึ่งนะครับที่ทำบ้านเหมือนADA Lab มากเลยนะครับเนี่ยมีตู้เยอะมากนะครับตู้เล็กๆเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับเดี๋ยวให้คุณอู๋แนะนำตัวหน่อยนะครับ
อ่าสวัสดีครับชื่ออู๋นะครับ ชอบเลี้ยงไม้น้ำเป็นงานอดิเรกแล้วก็ ตั้งใจไว้ว่าจะทำบ้านให้เหมือน ada lab ที่ญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมครับชอบ ada lab เพราะอะไรอะครับ
เมื่อก่อนไม่ เริ่มตู้แรกก็คือไม่รู้จัก ADA แต่รู้จักแค่ตู้ว่า โลโก้หรือว่าแบรนด์เนี้ยทำไมมันดูแบบ น่าสนใจอ่ะเออเหมือนแบบเออ แบรนด์มันน่าจะมีมูลค่านะอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่
อ๋อแล้วเคยไปที่ ADA Lab มาใช่ไหมครับ
เคยครั้งหนึ่งครับไปครั้งนั้นก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการจัดตู้ทุกตู้ในตอนนี้ครับ เพราะว่าเริ่มจากแค่ตู้เดียวตู้เดียวเป็น ADA 14 นิ้วใช่จำได้เลย
เอ๊ะตอนนี้มีกี่ตู้แล้วฮะเนี่ยตอนเนี้ย
ทั้งหมดก็น่าจะประมาณ10ทั้งหมดน่าจะประมาณ10 12ครับ
สิบสองโอ้โห
12 ตู้ ใช่ครับ12ตู้
อ่ะเดี๋ยวคุณอูแนะนำพวกตู้ตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ตู้ เออ โอ้โหมันติด UV มันเลยเป็นลุงลุงนิดหน่อยนะไฟมี UV อ่ะเดี๋ยวคุณอูแนะนำตู้ หินฮักไก่นี่หน่อยครับตู้
ตู้นี้ก็คือตั้งใจ อยากจะเลี้ยงเลดบีตั้งแต่แรกๆที่ชอบไม้น้ำอะครับแต่คือ ด้วยหลายองค์ประกอบทั้งดินทั้งอากาศอุณหภูมิอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างยาก ก็เลยวางคอนเซปต์ไว้ว่าเออเราชอบปลาฮัมมิงเบิร์ด แต่เป็นปลาที่แบบไม่ควรจะใส่สารเคมีไปเยอะเลดบีก็เหมือนกันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งตรงนี้ขึ้นมา
เอ๊ะแล้วตู้นี้เซ็ตยังไงครับตอนแรกเริ่ม
ใช้รองพื้น B-Max แล้วก
มีไหม็
ไมโครเนกตอนครับ
ไมโครเนกตอน
แล้วก็ ตามด้วยดินเบนนิ ใช่
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยเลย
หินฮักไข่นี่มันค่าน้ำขึ้นไหมครับไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
TDS ไม่ขึ้นเลยครับผมลองเอาหินแช่น้ำไว้14วันค่า TDS ไม่ขึ้น
เออ มีหลายคนเนี่ยอยากทำตามมากแต่เขา
ครับ
ไม่ยอมฟังที่เราบอกไงว่ามันควรจะต้องเซตแบบตู้กุ้ง แล้วค่อยเอาตู้ไม้น้ำมาลง
ใช่ใช่ครับพอก็มีหลังไมค์มาถามเหมือนกันแต่ผมก็บอกว่าควรจะเซตด้วยวิธีนี้แต่หลักๆคือ ต้องใจเย็นอ่ะ
อืม
เพราะว่าตู้นี้ผมรอกว่าระบบจะเซตตัวก็เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่แบบ14วันถึงจะลงได้ประมาณ
อันนี้นี่เป็นกองอะไรมั้งครับอันนี้
ตู้นี้เป็นกรองโฟวอลครับแล้วก็ วัสดุกรองจะเป็น CJ Matrix ใช่ครับการลูกกุ้งอันนี้จาก EBIC ครับครับแล้วก็ กองฝ้า ADA จาก พี่เฉลิมวุฒินะครับ พี่เฉลิมวุฒิครับใช่แล้วก็ไฟใช้เป็นโซเลต
อันนี้ไฟครับ
ตัว50วัตต์ครับ
ก็โซ่สีสวยเลยนะครับเนี่ย
ใช่
ปลาก็แข็งแรง โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อตู้นี้กันดีกว่า ตู้นี้เป็นตู้ไม้ชื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตู้ไม้ชื้นก็คือ ตั้ง concept ไว้ว่า ชอบ ตระกูลกล้วยไม้จิ๋วอะครับพวกลาพันเตสพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
เดี๋ยวเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้เปิดจากข้างบน ได้ครับ
อ๋อ
ดูได้
เดี๋ยวขอซูมเข้าไปดูหน่อยนะครับอันนี้ลาพันเตสโอ้
มีลาพันเตสแล้วก็สตรอเบอรี่แคร์ครับแล้วก็พวก ซินิเกีย ประมาณนี้ครับ
อันนี้นี่มันโอ้นี่มีเครื่องพ่นหมอกมีพัดลมนะ
ใช่
มีพัดลมอันนี้พัดลมดูด
เป่าอากาศเย็นประมาณนั้นครับใช่แล้วก็มีเป่าอากาศเย็นเข้าตู้เป่าอากาศหมุนเวียนในตู้ประมาณนี้ครับ
ต่ออากาศเย็น ครับ
ใช่ครับ
สวยสวย อันนี้มอส
ใช่ครับ
อะไรเอ่ย
มอสจำชื่อไม่ได้จริงๆครับอันนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ โหตู้นี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะเนี่ยอันนี้ตู้ของ
ดูเอครับพาลูด้าพาลูด้า660
อืม
น่าจะเครือเดียวกับ ADA ครับแล้วก็ใช้ไฟโซเลตตัว100 วัตต์นะครับ
นี้โซเลตอีกแล้วนะครับอันนี้แฟนพันธุ์แท้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แฟนพันธุ์แท้โซเลตโอเคเดี๋ยวมีตู้อีกนะครับยังมีตู้ในคอลเลกชันเข้าอีกเพียบนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันไล่มาดูกัน อันนี้ เราจะไปแบบ no cut เลยนะคลิปนี้ มันมี UV อ่ะ มันจะเป็นรุ้งนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์กัน UV อันนี้เป็น ตู้ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตู้นี้เป็นไงบ้าง
ตู้นี้ก็คือ concept คือ ตู้จิ๋ว8 นิ้วตั้งใจไว้ว่าทุกตู้ในบ้านจะ no CO2 ใช่ครับเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองด้วยว่าเราสามารถเลี้ยงได้จริงๆไหม เพราะว่าบางต้นผมก็ ไม่ทราบว่าต้องใช้ CO2 หรือเปล่าแต่คือ ทุกตู้อะผมลองไม่ใช้ดู ก็สามารถเลี้ยงได้ แล้วก็ให้รายละเอียดก็คือ พวกไม้จะเป็นตระกูลคลิปทั้งหมดเป็นคลิปป่าคลิป ภาวามินิหรือว่าตระกูลคลิปที่หายากครับจะอยู่หลังตู้แล้วก็ บูเซป แล้วก็ ส่วนปลาก็จะเป็นทูคาโนเซต้าครับกาแล็กซี่ครับ ตั้งใจวางคอนเซปต์ไว้ ให้รายละเอียดกับทุกๆอย่างในตู้นี้ครับแล้วก็
โอ้สวยมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็รองพื้นตัวนี้จะเป็นกรวด 100% ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับแต่ ไฟก็คือจะเป็นไฟโซเลตตัว32วัตต์ ใช่สำหรับตู้เล็กตู้8นิ้วครับตู้นี้เป็นตู้คิ้ว
อ่ะถัดมานะครับ
ถัดมาตู้นี้จะเป็นตู้8นิ้วเหมือนกันครับแต่เป็น หินฮักไกสโตนนะครับ
เหมือนตู้เมื่อกี้ใช่ไหมครับตู้แรก
เหมือนตู้เมื่อกี้เหมือนตู้แรกแต่เป็นตู้8นิ้วเป็นตู้ลูกเต๋า แต่ อยากจะลองว่าหญ้ากระดาษถ้าเลี้ยงโดยไม่ใช้ CO2 สามารถเลี้ยงได้ไหม แล้วก็ดินก็คือรองพื้นเป็น B-Max กับไมโครเนกตอนเหมือนกัน
เหมือนตู้เลดบี
ใช่เหมือนตู้เลดบีเลยครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะเลี้ยงกุ้งแบ็กกาแล็กซี่ ใช่ครับแล้วก็ดินเป็นเบนนิ ก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณ เกือบเกือบเดือนเกือบเกือบเดือนแล้วครับหญ้ากระดาษก็คิดว่าน่าจะรอด
ก็กระดาษรอดอยู่นะครับ
หญ้ากระดาษรอดแล้วก็ไฟก็คือใช้ โซเลตตัว32วัตต์เหมือนเดิมใช่ครับ
ที่บ้านปลูก เพราะที่บ้านปลูกใกล้ๆกันเนี่ย ดันหลุดไปลงกุ้งไงแล้วทีนี้ก็เลยหลุดเลย
อ๋อครับ
ทำตู้มาใกล้ๆอายุใกล้ๆกันเลยเนี่ยเซ็งเลย
ครับ
อ่ะอันนี้นะครับตู้
ตู้นี้ เป็นตู้จาก ร้าน Nature Box อะครับของพี่กวินก็คือชอบในความเป็น ธรรมชาติ แล้วเราไม่ต้องดูแลเยอะ แต่ตู้นี้ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงเป็นปลาแพะ ถ้าเป็นส่วนใหญ่อะครับแต่ ก็เลยให้รายละเอียดกับทั้งเรื่องตู้แล้วก็ ปลาแพะ ปลาแพะผม ชื่อ
พาราเลลัสพาราเล
ชื่อพาราเลลัสใช่ครับ ก็เลยตั้งใจไว้ให้รายละเอียดทั้งปลาทั้งตู้ ประมาณนี้ครับแล้วก็ใช้ไฟตัว32วัตต์ของโซเลตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่มี CO2 เหมือนทุกตู้ที่ผ่านมา ใช่ครับ
โอเคแล้วอันนี้อะครับอันนี้เป็นโหลของ
อันนี้เป็นโหลของดูเอครับเป็นเลี้ยงตำลึงจริงๆแล้วเลี้ยงตำลึงแคระ
โอ้ยงามมากเลยนะ
ใช่ครับเลี้ยงในโหลอย่างอันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งแต่ก็ ลองดูครับอยากลอง challenge ตัวเองไปเรื่อย
อันนี้รองพื้นอะไรครับ
ๆรองพื้นอันนี้เป็นADA ครับดิน ADA V2 แล้วก็
แล้ว
มี power sand นิดนึงครับ
เราต้องเติมน้ำไงครับนี้
เอ่อ
รดน้ำยังไง
ผมสเปรย์อาทิตย์ละครั้งเองครับ
อืม
ใช่ เพราะว่าทุกตู้นี่คือเน้นมีตู้เยอะก็จริงแต่ไม่ต้องดูแลเยอะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาพวกตู้พวกนี้นี่ดูแลยังไงครับสัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์หนึ่งก็คือเปลี่ยนน้ำทุกวันวัน อาทิตย์ละครั้งครับใช่มีขัดขอบตู้หรือว่าอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆครับ
อืม
จะไม่ไปยุ่งกับระบบกรองเยอะ ใช่
แล้วก็ตู้ไม้ชื้น
ตู้ไม้ชื้นก็คือใส่ปุ๋ยน้ำอาทิตย์ละครั้งครับเป็นปุ๋ยน้ำจากโซเลตเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับใช่
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกโซนหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นอีกโซนนะครับของคุณอู๋อันนี้เป็นยังไงความเป็นมาตู้นี้
ตู้นี้เป็นตู้14นิ้วตู้เดิมกับ เป็นไซส์เดิมกับตู้แรกที่ตั้งตู้ตอนเลี้ยงไม้น้ำวันแรกครับ แต่แค่ พวก layout อะไรพวกเนี้ยครับ ยกมาจากร้าน Nature Box ของพี่กวินนะครับ ใช่แต่จะให้ concept เป็น ADA full set แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ยังไม่ใช่ ADA ใช่ครับ แล้วก็อย่างไฟผมจะเลือกใช้เป็น Solid เหมือนเดิมแต่เป็นตัว50วัตต์สำหรับตู้14สำหรับตู้14ครับ ก็ตู้นี้ก็จะเลี้ยง Red Bee ครับเลี้ยง Red Bee แล้วก็เลี้ยงปลา Ruby Tetra ครับประมาณนั้นเน้นแบบเรียบง่าย
อันนี้ดินเป็นอะไรอะครับ
ดินอันนี้น่าจะเป็น CS ครับที่เขาตั้งไว้ให้พี่แต่รองพื้นน่า
อ๋อ
จะเป็น power sand ครับ
ครับ อ๋อหินไม่ได้มีกระทบค่าน้ำเลยใช่ไหมครับ
หินไม่มีเลยครับเป็นชื่อหินว่าเทเลอุสโตนครับ
สวยนะเนี่ยสวยสวยอยู่ครับ เออเลบีก็ดูเราแข็งแรงดูดี
ใช่ใช่ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยว โหนี่ชุดเซต ADA อันนี้
อันนี้เป็นของ Aqua Pro ใช่ครับใช่ครับแล้วแต่ที่เหลือเป็น
เอาข้อโปร
ADA หมด ก็มีชุดคาร์บอนชุด regulate แล้วก็ชุดให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี solenoid อันนี้ solenoid ก็ได้มาจากพี่เฉลิมวุฒิครับ ใช่เฉลิมพี่เฉลิมวุฒิ production ให้
เริ่มวุฒโปรดักชั่น อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นตู้ดูเอนะครับแต่เป็น Terabase ใช่ครับ แนวแบบมินิมอลมินิมอลไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ
เป็นไม้น้ำกับไม้บก
ใช่ เป็นไม้น้ำไม้บวกแล้วก็มอสครับ
รวมกัน
มี Anubias pretty กับ พวก blue sep ครับประมาณนั้นครับแล้วก
แล้วก็มี
็ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Solid Magnetic Light
อืม
จะมี UV ในตัวด้วยนะครับ
อืม
ใช่
อันนี้ต้นอะไรอะครับอันนี้
เป็นตระกูลกล้วยไม้จิ๋วเหมือนกันนะครับ ผมจำชื่อได้ไม่ได้แต่พวกแบบแนวลาพันเตสอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับเป็นกล้วยไม้จิ๋ว
อืม ดอกดอกดกมาก
ใช่ครับดอกบานมาทั้งปียังไม่หุบครับ
โอ้โห อันนี้ก็เลี้ยงง่ายๆนะครับเนี่ยลอง ใครอยากมีธรรมชาติในบ้านก็ลองเลี้ยงแบบนี้ดูได้นะ นี่ไฟ
ส่วนใหญ่ไฟในพวก magnet จะเป็น solid magnet ทั้งหมดครับ
อืม
ใช่ อันนี้ก็จะแนวครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ
พอมีต้นอะไรนะครับอนูเบีย
Anubias golden ครับแล้วก็ น่าจะ pinto นะ Anubias pinto แล้วก็พวก blue sep อะครับแต่กำลังข้างหลังก็จะเป็นเฟิร์นแต่ ก็น่าจะรอแบบเขาที่
อืม
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากใบน้ำเป็นบกอะเนอะมันจะช้านิดนึง ใช่ครับ
แล้วก็มาตู้นี้
อันนี้เป็นโหลของไบโอลาครับใช่ครับแต่ ตั้งใจไว้ว่าอยากจะ ใช้ไฟโซเลต เลี้ยง สตรอเบอรี่แคะ บิโกเนียครับแต่ตอนแรกที่มาก็คือใบมันจะใหญ่ แต่อันเนี้ยผมเลี้ยงจน เลี้ยงมาปีกว่าๆแล้วจนใบมันแดงแบบ เปลี่ยนสีไป100%ครับแล้วก็ลามไปเกือบทั้งตู้เพราะว่าตู้อันนี้จริงๆแล้วมีแค่ ประมาณหนึ่งสองประมาณ6กอครับ ใช่6กอเล็กๆใช่ครับเหมือน ไม้ชื้นเราก็อยาก challenge ตัวเองด้วยครับว่า เฮ้ยมันไปได้ไหม ใช่กลายเป็นว่าผลที่ได้มันออกมาแบบโอเค
เอ๊ะดินข้างล่างใช้อะไรอะครับ
เป็นดินปรุงสำเร็จจากโซเลตทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับเพราะว่าโซเลตก็ทำไม้ชื้นนะ ใช่
เราเก็บค่าสปอนเซอร์โซเลตดีไหมอะ
<laughs>
เพราะว่า หลายหลายอย่างแล้วนะ วันเนี้ย
แต่ดินเขาดีจริงครับผม ลองใช้แล้วอ่ะ
ต้องให้เขามาสปอนเซอร์เราบ้างละ สักถุงหนึ่ง โอเคนะครับ
ครับ
ไป
ตู้นี้
ปรับแสง
ตู้นี้ก็ ขอนไม้ ขอนไม้เหมือนกันครับใช่เป็นแนวขอนไม้ทั่วไปแหละครับ
จำได้เลยตู้เนี้ยตั้งแ
ตู้นี้จากอีบิครับ
ต่ตอนคุณอูเริ่มหัด
ใช่แรกแรกแรกเลย
จำได้เลยอันเนี้ย
<laughs> เริ่มหัดเลี้ยงแรกๆเป็นตู้จิ๋วแรกๆที่ไม่มี CO2
แต่ต้นไม้ก็ดูดีอยู่
ใช่ครับเป็นพวก นูเบียสสตาร์ดัสทั้งหมดครับแล้วก็บูเซป แล้วก็ข้างหน้าเป็นคลิปพาวามินิทั้งหมดครับ
อันนี้เปิดไฟกี่เปอร์เซ็นต์ฮะเนี่ย
เปิดไฟแค่30นะครับ
อ๋อใช่
แต่เป็นไฟโซเลตตัว50วัตต์นะครับ
อืม
ใช่เป็นไฟโซเลตตัว50วัตต์ประมาณนั้นครับ
ก็ พวกนี้เปิดเบาๆพอนะฮะไม่งั้นตะไคร่ บาน อืมนี่โหวางเป็นทิวแถวเลย ตู้นี้ดูแลไงบ้างครับ
ตู้นี้ น่าจะดูแลไม่ยากเพราะว่าเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งครับ คาร์บอนตู้นี้เป็นตู้แรกที่ใช้คาร์บอน
อืม
เพราะว่าที่ร้าน เนเจอร์บอกเขาพี่วินเขาใช้คาร์บอนอยู่แล้วผมก็เลยตั้งใจว่า ADA full set ก็เลยเป็นคาร์บอน ADA ละกัน ก็เปิดคาร์บอนวันละประมาณ4ชั่วโมงครับแต่ไฟเปิดประมาณ6
ต้องยอมรับนะครับว่าตู้ใสสะอาดไม่มีตะโคงตะไคร่เลยนะเนี่ย สวยมาก อืมใส่กิ๊กกิ๊ก ทุกใบนะฮะ ต้องขอบคุณมากเลยที่วันนี้มา
ครับ
มีอะไรแบบอยากแนะนำไหมครับสาย No CO2
คืออยากแนะนำว่าต้องอดทนนะครับแบบอย่าไปเร่งมันก็คือมีวินัยเรื่องถ่ายน้ำหรือว่าเรื่อง การดูแลความสะอาดนะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุด แล้วก็อดทน เพราะว่ามันโตช้าจนเราคิดว่ามันไม่โตแล้วอะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เยอะครับ
แต่หลายๆตู้นี่ดูแลดีมากนะครับ ขนาด ไปเอามาเนี่ย บางตู้ยังดูดีกว่าเวลาที่อยู่ที่ร้านเลย
ครับแต่ตู้นี้ก็คือเหมือน
ต้องยอมรับ
เหมือนได้รางวัล
อ๋อได้รางวัลฮะ
อะไรนะ
AGA
AGA อันดับ3ของโลกครับ ก็เลย ตั้งใจว่าเออถ้าได้ตู้นี้มาเพราะตอนแรก จะต้องเป็นของพี่คนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาสละไปผมก็เลยรับช่วงต่อ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
สวยใสทุกใบนะครับไม่มีเอ๊ะหมดหรือยังครับที่บ้าน
มีอีกตู้หนึ่งครับแต่เป็นตู้ที่เลี้ยงหญ้ากระดาษ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้สวยมากเลยนะครับตู้ใบนี้
ตู้ใบนี้เป็นตู้ น่าจะตู้ใบที่3ที่อยากลองว่าหญ้ากระดาษไม่มี CO2 เราเลี้ยงได้ไหม ใช่ครับ ก็คือสามารถเลี้ยงได้นะครับแต่ใช้เวลา ปีหนึ่งได้เต็มๆโตช้ามากช้าจนคิดว่า จะรื้อดีไหม แล้วก็ มันทำให้เรา รู้สึกว่า มันอยากจะเลี้ยงเหมือนเลี้ยงแบบมี CO2 เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาเลี้ยง CO2 แล้วแบบเฮ้ยมันเร็วอ่ะ ใช่อันนี้ก็ใช้เป็นตู้ไซส์25เซนคูณ25เซนคูณ25เซน ก็เลี้ยงง่ายๆครับก็คือมีกรองแอนแมน วัสดุกรองแมทริก แล้วก็ไฟเป็นโซเลตตัว32วัตต์ ก็เพียงพอแล้วเพราะอันนี้ผมเปิดแค่ 25% เองนะ
อืม
เปิดไม่เยอะครับแต่ดูหญ้ามันพุ่งพุ่งอยู่
ก็สวยครับสวย
แล้วก็ปลาสอดอย่างเงี้ยครับเลี้ยงแบบง่ายๆใช่ครับดินก็จะเป็น เบนนิครับ รองพื้นเป็น B-Max กับไมโครเนกตอนเหมือนเดิม เขาตั้งใจว่าจะเลี้ยงเรนบีแต่กลายเป็นว่า เราไม่ได้ศึกษาเรื่องหินตัวนี้คือ เซนริวมันปล่อยแร่เนอะ
อืมปล่อยแร่สูง pH ก็สูง
ใช่ปล่อยแร่ก็เลยเลี้ยงไม่ได้ ใช่ครับแต่ก็เลี้ยงกุ้งอื่นกุ้งอะไรได้ครับ แต่โดยรวมตู้นี้คือเป็นตู้อีกใบหนึ่งที่ประสบ แบบประทับใจเพราะว่า เลี้ยง
ประสบความสำเร็จ
เลี้ยงได้แล้วหญ้าเดินดีมาก
ไม่ถ้าใส่ CO2 เนี่ยไอ hair grass ยาว hair grass ซิงกูนี่แม่ง
อืม
ระเบิดระเบิดแน่
ครับ ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นครับหมดแล้วครับมีประมาณนี้ครับ
แต่สวยอยู่ครับสวยอยู่ คือต้องใจเย็นๆนะครับถ้าจะเลี้ยง no CO2 แบบนี้นะฮะ ต้องใจเย็นจริงแล้วก็อากาศก็ต้องเย็นด้วย อันนี้เปิด
ไม่ได้เปิดแอร์ครับตู้นี้แต่ในบ้านจะเปิดแอร์ประมาณ6
ตัวนี้ไม่ได้เปิดแอร์
ถึง 8ไม่เต็มที่ไม่เกิน10อะครับ
อืม
แล้วที่เหลือก็เปิดพัดลมเพราะว่า
ครับ
แบบเราก็อยากให้ไม้มันปรับตัวเนอะ
อืม
เออแต่ถ้าแอร์100%ยังไงก็รอด ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อ่าคุณอู๋มีอะไรจะฝากถึงนักเลี้ยงบ้างครับคนที่อยากเริ่มแนว No CO2 หรือว่าคนที่ชอบตู้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรแนะนำไหม
จริง จริงๆผมมองว่า แทบทุกชนิดนะครับเลี้ยงได้แต่แค่ผมมองว่า ต้องใจเย็นที่สุด แล้วก็มีวินัยเรื่องความสะอาดของน้ำเนอะ เออ เพราะผม ก็ไม่คิดว่าทุกตู้มันจะมาถึงขั้นนี้แบบเลี้ยงได้จริงๆนะเราก็ขยับ step ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ฝากถึงเรื่องความอดทนแล้วก็มีวินัยในตัวเอง
แล้วก็ ขอเคล็ดลับนิดนึงครับ ขอแฟนยังไงให้ตั้งตู้ได้เยอะๆ
<laughs> ขอแฟนยังไงล่ะครับก็คือ <laughs> ขอแฟนยังไงเหรออืม ขยันล้างจานแล้วกันครับ ขยันล้างจานแล้วก็ อยู่ในโอวาทเยอะๆ อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการ
เปย์เขาเยอะๆนะครับ
ประมาณนั้นครับช้าหน่อยแต่มาทุกตู้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณอู๋นะครับเพราะว่า เนี่ยโหยดูแลดีทุกตู้เลยต้องยอมรับจริงๆนะฮะ พอวันนี้ก็ นั่นแหละนะครับอย่าสาย CO no CO2 เนี่ยก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะใจเย็นๆกัน รับรองไงก็ไปได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับว่ามีคนที่ทำได้จริงนะครับก็ขอบคุณคุณอู๋มากเลยนะครับวันนี้
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปเยี่ยมบ้าน นักเลี้ยงกันเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาย No CO2 นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอู๋ก็เลี้ยง ไม่ได้นานมากนะแต่ว่ามีความตั้งใจจริงๆและความอดทนนะครับแล้วก็ความเอาใจใส่นะฮะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็ขอฝากทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ3สิ่งนี้อดทนเอาใจใส่นะครับ ตั้งใจจริงๆ